สวัสดีครับ ออนซอนบ้านเฮา มื้อนี้สิพาไปเบิ่งการเคลื่อนย้ายรถ เอารถขึ้นรถยกสไลด์ การเคลื่อนย้ายรถคุมื้อนี้สะดวกสบายคัก ยามเกิดกรณีฉุกเฉิน รถเสีย รถสตาร์ทบ่ติด หรือรถเกิดอุบัติเหตุ เรียกใช้เขาได้เลย รถยกจะช่วยอำนวยความสะดวกให้เฮาอย่างรวดเร็ว เอารถขึ้นเทิงรถยกเนี่ย ส่ำเฮาจอดรถอยู่เทิงจานสไลด์ ที่มีระบบล็อกล้อล็อกรถได้อย่างแน่นหนา มีความปลอดภัยสูง รถยกนี่มีความปลอดภัยดีกว่ารถลาก แต่ราคาการบริการน่ะแพงกว่า ถ้าเฮาสิใช้บริการรถยกหรือรถลาก อิหยังก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่พึงระวังไว้คือ อย่าให้ผู้ใดลากรถเฮาไปโดยที่บ่ได้ตกลงราคากันก่อน เพราะอาจสิถูกเรียกเก็บค่าบริการต่างๆนานา แบบที่เฮาบ่ฮู้โต รถยกที่ทันสมัยจั่งใดก็ตาม อย่าสิอยากใช้บริการมันเถาะแนวนี้ ให้เดินทางปลอดภัยเด้อ